สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถนะคะที่หายากมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ TOYOTA MAJESTY ค่ะ 2.8 ค่ะ Premium นะคะ ปี 2021 เลยทีเดียวนะคะสำหรับราคาพิเศษเลยนะคะ ที่หยกจะให้คุณลูกค้าไปในวันนี้นะคะ เพียง 2,290,000 บาทเท่านั้นนะคะ จากราคาปกติค่ะ 2,310,000 บาทค่ะ ประหยัดลงกันแบบเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมรีวิวนะคะสำหรับตัว MAJESTY นะคะคันนี้กันเลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็นสีดำเนาะมาพร้อมกับสีดำซึ่งตัวรถคือเงามากๆเลยนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามากันเมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยนะคะหยกหยิบมารีวิวให้คุณลูกค้าค่ะ ได้เห็นสภาพตามความเป็นจริงกันหน้างานเลยนะคะถึงแม้จะยังไม่ได้มีการยุงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่รถคือสวยมากๆเลยใช่ไหมคะตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัดเป็นตัวโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ โครเมียมเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าค่ะ LED นะคะ เป็นดวงๆแบบนี้นะคะ คือดูสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวระบบตัดแสง high beam นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยค่ะ ออกศูนย์ออกโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวยางเลยนะคะสำหรับตัวยางค่ะจะได้เป็นตัวยางนะคะ ดันลอปตัวยาง Bridgestone นะคะ ปี 2020 กันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ตัวยางคือดอกแน่นๆ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าสำหรับช่วงหน้าฝนช่วงนี้นะคะ ลูกค้ายังสามารถใช้งานไปได้อีกยาวนานเลยนะคะ แล้วก็ได้มาพร้อมกับเป็นตัวแม็กนะคะ ตัวนี้ขอบ 17 นะคะอัลลอยขอบ 17 ตามสไตล์ของตัว ตามสไตล์ของตัว MAJESTY เนาะจะได้เป็นแม็กแบบนี้มานะคะ คือออกศูนย์ออกโรงงานกันเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แบบนี้ดวงใหญ่ๆ คือเงามากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัดมาเป็นตัวไฟเลี้ยวนะคะ ในตัวทั้งสองข้างเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ได้เป็นตัวกล้องนะคะ 360 องศาเลยนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยสำหรับตัว MAJESTY นะคะ คือไม่แพ้แบรนด์ใด ๆ เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไมล์ก็ขับไปเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมรับมาจากมือเจ้าของเก่าได้เลขนี้เลยนะคะ ตัวที่จะเปิดค่ะก็เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีของตัวรถค่ะโดยรวมๆคือดูสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ภายในเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวภายในก็จะเป็นภายในสีดำแบบนี้นะคะ ทั้งคันเลย ตัวเบาะนะคะคู่หน้าค่ะ ก็จะเป็นตัวเบาะมิกกี้แบบนี้เนาะตามที่เขาเรียกกันนะคะ ในท้องตลาดแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ ตัวเบาะฝั่งคนขับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ สามารถปรับทิศทางค่ะ ได้ถึง 6 ระดับ 6 ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นตัวพรม 6D นะคะ สีน้ำตาลแบบนี้ทั้งคันกันเลยทีเดียวนะคะ สาย VIP นะคะ ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ได้ลองนั่งไปแล้วคือแบบนิ่มมากๆนะคะ แทบจะแบบเวลามีหลุมเนี่ยสะดุดแทบจะไม่รู้สึกกันเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกเลยนะคะ ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับระบบ central lock มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ สีดำนะคะ ตัดกับลายไม้ด้านบนแบบนี้นะคะ ตัวพวงมาลัยค่ะ ก็จะมีเป็นตัวปุ่มเพิ่ม volume นะคะ ลด volume ค่ะ รับสายวางสายค่ะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม Cruise Control มาให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเดินทางไปไกลๆเนาะตรงนี้สามารถปรับความเร็วคงที่ได้ตามระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็ประตูเนาะด้านข้างซ้ายขวานะคะ ก็จะเปิดปิดเป็นระบบไฟฟ้าเลยทั้งสองด้านนะคะ มาพร้อมกับตัว power door ค่ะ แล้วก็ลูกค้าเก่านะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ จะติดมาให้เป็นตัวระบบฝาหลังนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในส่วนของตัว Majesty เนาะจะยังเป็นระบบฝาหลังแบบแมนนวลนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้ไปคือพิเศษมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะเรามาดูกันที่เลขไมล์เลยนะคะ ตรงนี้หยกกล้าโชว์ให้คุณลูกค้าได้ดูเลยว่าเลขไมล์อ่ะคือขับไปน้อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะแค่ 27,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมรับมาได้ตัวเลขนี้มาเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลค่ะ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ คือแบบยังไม่ได้แกะเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวที่บังแดดนะคะแล้วก็ตัวไฟต่างๆค่ะ คือเทียบเท่าป้ายแดงเลยก็ว่าได้ แต่ว่าตอนนี้ป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วเนาะแล้วก็ตัวไฟต่างๆนะทุกอย่างยังสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ เป็นตัวกล้อง 360 องศาเลยนะคะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังค่ะ แล้วก็มีเป็นตัวตรงนี้นะคะ กระจกตัดแสงมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ จะมาพร้อมกับตัวหน้าจอ DVD Touchscreen นะคะ มาพร้อมกับเป็นตัว Navigator นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอค่ะ ลูกค้าก็สามารถใช้โหมดกันได้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อกับโทรศัพท์บลูทูธต่างๆนะคะ ตัวแอปคือสามารถใช้งานกันได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัว map ค่ะ แล้วก็ ด้านล่างคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวการลื่นไถลกันสะบัดมาให้ด้วยนะคะ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ค่ะ มีเกียร์ตัว P R N แล้วก็ D มาพร้อมกับตัว S Mode Sport ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวกล้อง 360 องศาอย่างที่หยกบอกไปค่ะ แล้วก็เป็นตัวเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ตัวไฟต่างๆเนาะลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับตัวปุ่ม Push Start มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวฟังก์ชันค่ะด้านหน้าเนาะโดยคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะหยกคิดว่าลูกค้าคือศึกษาฟังก์ชันกันมาอย่างดีมากๆแล้วนะคะ ในส่วนของตัวรถราคาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ตรงเบาะไฟฟ้านะคะตรงเบาะสองเบาะนี้นะคะ คู่หน้าค่ะเบาะคู่หน้าเนาะตรงนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ สามารถนวดได้เลยนะคะ ตรงนี้คือนั่งไปไกลๆคือสบายมากๆค่ะ เพราะว่าจะนวดให้เนาะตรงนี้แล้วก็มีที่พักเท้าไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีเป็นที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวตรงนี้จะเป็นรถ MVP เนาะ11 ที่นั่ง คือครอบครัวขนาดใหญ่หรือสาย VIP ค่ะมีแค่คันนี้คันเดียวค่ะ สามารถเดินทางไปได้ทั้งครอบครัว แล้วก็อย่างที่หยกได้บอกไปค่ะ ประตูคือง่ายมากๆเลยนะคะ เปิดปิดไฟฟ้าทั้งสองด้านเลยนะคะ แค่กดแตะตรงนี้นิดเดียวนะคะ ก็ประตูก็จะปิดให้เลยนะคะ นี่นะคะ คือแบบว่า ง่ายมากๆ คือแบบใช้ชีวิตแบบสะดวกเพิ่มมากยิ่งขึ้นเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ต่างๆค่ะยังอยู่ครบเลยนะคะ ตัวรถสีดำแบบนี้ แล้วก็ตัว ภายในก็สีดำนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ตัวไฟก็จะเป็นไฟ LED แบบนี้นะคะ สวยๆเลย แล้วก็ตัวน็อตต่างๆค่ะ แล้วก็โชว์ให้ดูเลยนะคะ คุณลูกค้าคือตัวน็อตคือสีเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยยุ่ยไม่มีรอยขูดตัวน็อตก็อยู่ตำแหน่งเดิมเลยเช่นกันค่ะ ตัวผนังก็คือเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวแอร์นะคะ มีให้ทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟก็คือว่า สว่างมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจริงๆแล้วตัวเบาะค่ะ ก็คือว่ามี 11 ที่นั่งอย่างที่หยกได้บอกไปเบื้องต้นนะคะ แต่ว่าลูกค้าเก่าค่ะจะถอดไว้ใช้งานแค่ 2 แถวนอกในส่วนของแถวที่ 3 ค่ะ ลูกค้าเก่าก็คือพับเบาะเก็บไว้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ถ้าลูกค้าอยากจะใช้งานในส่วนของเบาะตรงนี้นะคะ ทางเราค่ะ พร้อมที่จะใส่ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลกันเลยนะคะ ได้เป็นตัวพรมนะคะ 6D ทั้งคันเลยนะคะ สาย VIP ก็ไม่ควรพลาดค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ จริงๆ แล้วอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ ประตูตรงนี้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแมนนวลเลยทุกรุ่นของตัว Majesty นะคะ แต่ว่าตรงนี้ลูกค้าเก่านะคะ ใส่มาให้เป็นตัวเปิดปิดฝาหลังอัตโนมัตินะคะ แค่ตรงนี้นะคะ ราคาก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เฉียด 20,000 เลยก็ว่าได้นะคะเรียกได้ว่าใช้งานไปง่ายมากๆเลยแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ ตรงนี้ก็ปิดให้เลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะลูกค้าได้อย่างที่หยกบอกไปอีกเช่นกันค่ะ ได้เป็นตัวกล้องนะคะ 360 องศาเลยนะคะ ตัวไฟด้านหลังก็LED เนาะเรียงเส้นกันสวยๆแบบนี้นะคะ ตัดกับโครเมียมแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัว Toyota Majesty นะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีให้ถึง 4 จุดกันด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสำหรับตัวเจ้า Majesty เนี่ยไม่แพ้แบรนด์ใด ๆ เลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้ค่ะเบาะไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็นวดได้อีกคือสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ คอนโซลนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำแบบนี้อย่างที่หยกบอกไปเนาะแล้วก็ได้เป็นตัวแอร์แบ็กนะคะ ทั้งฝั่งผู้โดยสารค่ะ แล้วก็ฝั่งคนขับด้วยเลยนะคะ แล้วก็บุ๊กหนังสือต่างๆนะคะ นี่ค่ะอยู่ครบกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าคือเทียบเท่าป้ายแดงเลยที่สำคัญลูกค้าเก่าเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยู่นะคะสำหรับตัว Majesty นะคะ ตอนนี้ค่ะเรามีประมาณ 10 คันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาดูกันหน้างานก็ได้นะคะ ทางเราค่ะมีเยอะมากๆจริงๆ แล้วก็นี่นะคะจะหาเป็นตัวสีดำแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ Majesty นะคะ เรามีทั้งตัวพรีเมียมค่ะ แล้วก็ตัวแกรนนะคะ มีทั้งสีขาวค่ะ แล้วก็สีดำแบบนี้นะคะ หรือว่าจะหาเป็นรุ่นนี้นะคะ Hyundai H1 ค่ะ ที่นี่เราก็มีอีกเช่นกันนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หาเป็นตัวรถครอบครัวนะคะ SUV 7 ที่นั่งค่ะ จะเป็นตัว Fortuner นะคะ เรามีมากกว่า 60 คัน60 คันเลยก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้ายักษ์นะคะ หน้าแชมป์ค่ะ หรือว่าตัว New Fortuner ค่ะ รวมไปถึงรุ่นล่าสุดค่ะ อย่างเช่นตัว Toyota Legender ค่ะ ที่ Best Car ของเราก็มีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ทางเรายังมีบริการค่ะ รับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองนะคะ ให้ราคาดีมากๆเลยนะคะ สามารถติดตามหยกค่ะได้ที่ช่องทางนะคะหลัก Facebook นะคะ Baiyok Bestcar Auto ค่ะ ช่อง YouTube นะคะ Raweewan รถมือสองค่ะ หรือว่าจะเป็นไลน์ดีนะคะ 0961015676 นะคะ หรือว่าจะโทรเบอร์ตรงเลยก็ได้ค่ะ กับเซลล์หยกค่ะ 0655495296 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY นะคะ 2.8 ตัวพรีเมียมคันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ